เอาล่ะสวัสดีจ้า <laughs> แค่มาตอบ comment เฉยๆพอดีว่าแบบว่า อยากลงคลิปไงแต่มันไม่รู้จะทำคลิปอะไรสักทีก็มีมีคลิป แหละมีคลิป มีเกมที่ตั้งใจว่าจะทำเป็นคลิปอยู่แหละแต่ว่าไม่ได้เล่นยังไม่ได้เล่นก็เลยเอามาตอบ comment ให้ทุกคนดูแล้วกัน อ่า เอ่อมันก็จะมีเป็น comment นิดๆหน่อยๆอะนะ อันนี้เป็นนั่งทำงานดื่มนมเปรี้ยวคุณเลวลี่เกมเมอร์ comment มาเยอะมากเลยก็ขอบคุณนะที่ให้ความสนใจกับเรามากๆนะคะตอนนี้เหลือแฟนคลับกับคนเดียวแล้ว <laughs> เล้งลี่แฟนคลับด้วยเนี่ย นั่งทำงานกับดื่มนมเปรี้ยวอันนี้ก็เป็นโพสต์นะรูปของเรามีคน comment ด้วย อร่อยใช่ค่ะอร่อยมาก <laughs> คือแบบว่า เอ่อ comment เยอะแต่ว่าเราก็จะตอบอยู่ดี <laughs> ชอบคลิปแนว free talk ไหม คลิปแนว free talk เนี่ยถ้าถามว่ามันคืออะไรก็คือ ไปเอามาจาก VTuber ดูเยอะ <laughs> ดูเยอะก็เลยแบบว่าทำตามเข้าไปน่ะนี่คือ free talk ทุกคน free talk this is free talk โอ๊ยโหลดช้า <laughs> นี่คือ free talk ก็คือจะคุยไปเรื่อยมันจะคุยไปเรื่อยมันก็ไม่มีอะไรหรอกแค่แบบไม่ให้เหงา เออตอบไปขอบคุณค่ะมีคนมาชม fan art ด้วย ก็มีแต่คุณเลิฟลี่เกมเมอร์เนี่ยแหละ มันดูปกปวกแปลกๆใช่ไหมคะ แอบตอกย้ำหน่อยแล้วกัน <laughs> ปกปวก แล้วก็เออ ไปดูอะไรเนี่ยไปดูคลิปใหม่ด้วยนะน่า love ขอบคุณครับ ทำไมต้องขอบคุณอย่างเดียวเลยอะ <laughs> เออ อันนี้ก็ถ้าเกิดวิธีการตอบ comment นะถ้าเกิดว่าเขาส่งอีโมจิอะไรมาแล้วก็ส่งหัวใจอันเดียวกลับไป <laughs> หรือส่งอีโมจิอะไรก็ได้ให้มันสอดคล้องกับที่เขาใส่อีโมจิมาให้เราอะทำไมขายาวจัง <laughs> พยายามวาดไม่ให้ขามันยาวอยู่นะ <laughs> ใช่ค่ะรู้สึกเหมือนกัน นี่รู้สึกเหมือนกัน พาไปหน่อยจีได้เลย เที่ยวทิปเนี่ย ชอบด่ามาเรียกเป็นคนตลกอันเนี้ยอันนี้ก็ตอบไปเถอะถึงมันจะไม่ได้เกี่ยวกับแนว free talk ก็เถอะนะคะ free talk คือที่เรามาคุยด้วยเล้งลี่ไม่ค่อยได้คุยด้วยหรอกแต่ว่าเขาบอกว่าชอบเพราะเป็นเล้งลี่เป็นคนตลกแต่ก็
หาชอบเราเหรอฮะขอบคุณนะ
เออ ดีใจ
งั้นเราก็จะพยายามตลกและกวนต่อไปเรื่อยๆอะนะ
ไม่ ได้นะเลลี่
อ่า
spoil คลิป อันนี้ spoil คลิปก็คือคลิปหาสลาม ทุกคนอย่าลืมไปดูกันด้วยนะ แล้วจะสังเกตว่าเมื่อก่อนอะปกคลิปมันไม่มีเลยใช่ปะ <laughs> เมื่อก่อนปกคลิปมันไม่ได้ทำเลยใช่ปะมันแบบจะปล่อยปล่อยผ่านไว้อย่างนั้นอะใช่ไหมปกคลิปไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่จนเดี๋ยวนี้เรามาทำปกคลิปอะตั้งแต่ไอคลิปคลิปเนี้ยคลิปทำสลามเนี่ย ไม่สิ หาก้อนสลามเนี่ยนั่นแหละที่โปรโมทคลิปเนี่ยเนี่ยหาก้อนสลามเนี่ยตั้งแต่คลิปเนี้ยเป็นต้นไปอะแล้วทำปกคลิปตลอดเลยอะจนตอนเนี้ยยังไม่หยุดทำอะตัวเอง จะเอตัวเองยังไม่หยุดทำจนกว่าจะพูดไปเรื่อย <laughs> ซูชิอีกแล้ว ใช่เราคนชอบกินซูชิมาก ถ้าสงสัยว่าทำไมกินบ่อยจัง เพราะว่าเป็นคนชอบ ไม่รู้ว่า เอ่อ ตัวเองมีเชื้อสายไทยอยู่บ้างหรือเปล่า แบบไม่ชอบอาหารไทยไหนเลยอะ <laughs> ข้าวขนมจีบ ขอโทษค่ะมันคือเกี๊ยว <laughs> มันมันไม่ใช่ขนมจีบนะอันนั้นนะคุณมันคือเกี๊ยว <laughs> มันขอโทษค่ะมันคือเกี๊ยว <laughs> เนี่ยแฟนอาร์ตก็บอกว่าเยี่ยมเลยขอบคุณครับขอบคุณครับมากินด้วยกันได้นะคะ ถ้าอยากกินข้าวเหนียวมะม่วง แย่ลิ้นพันอะของดีหิวอร่อยไหมอะจำไม่ได้แล้วตัวเองโพสอะไรลงไป แบบโพสของกินเยอะมากอะแบบแต่ถ้าเกิดใส่อีโมจิอะมันจะแบบจำได้ทันทีเลยว่าเราโพสเกี่ยวกับอะไร ของดีแต่เนี้ยไม่รู้ว่าของกินอะไรไงตัวเองไม่ได้ใส่อีโมจิอะอร่อยค่ะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ <laughs> ว่ามันคืออะไรก็ตาม แต่ทุกอย่างที่เรากินมันคุณภาพดีหมดนะทุกคน หอมมากมากเฮ้ยกลิ่นทะลุจอเปล่าโอ้ยทุกคนเดี๋ยวนี้เราแบบตั้งแต่เรียนออนไลน์อ่ะกลายเป็นคนที่แบบพิมพ์เก่งอ่ะเมื่อก่อนอ่ะกว่าจะพิมพ์ได้คำนึงทุกคนคิดดูมัน take a long time มากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวนี้คือแบบว่าพิมพ์แป๊บเดียวก็อือเจ๋งมากครับ อยากสละอยากสลามอยากเล่นใช่ไหมอยากเล่นใช่ไหมแล้วก็เคยเราก็เคยเล่นนะที่โรงเรียนเพื่อนเอาแบบเต็มเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เล่นหรอกยังไม่เอาไปอ่ะ อยากเล่นสลามจังเลย ทำเสียงนี้ทำไมอ่ะ <laughs> เสียงน้ำลายตัวเอง <laughs> อ่างเล่นสลามจังเลย นั่นสินะ แต่รู้สึกสลามมันเหนอะมือไม่ชอบเท่าไหร่หรอกตอนเนี้ย ก็รู้สึกไม่ชอบละ หลังจากเล่นมาก็คือเบื่อแล้วค่ะสลาม ไม่เล่นละ <laughs> เล่นอะไรกันไม่มุ้ยกับมันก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 ินน้ำก่อน นี่น้ำใหม่ปะเนี่ย <laughs> ทำไม อีกสองเดือนอายุเก้าแล้ว อันนี้อีกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นี่เดือนนี้แล้ว อุ้ยอุ๊ยตายละ หลุดความลับเขาหมดเลยวะเนี่ย เดี๋ยวเหอะ เออ เห็นน้องคนนี้อยู่ข้างหลังก็น่าจะรู้อยู่ว่าเสพอะไร วันนี้สั่งพิซซ่ามาแม่บอกแม่สั่งให้ เฮ้ย ไม่เป็นไร ใครก็แม่สั่งให้ทั้งนั้นแหละ <laughs> จะสั่งอย่างนี้ไงตังค์ไม่มีเลย วันนี้สั่งพิซซ่ามาว่าจะแม่สั่งให้ เฮ้ย
อ่าสั่งมาให้เรากินนะเปล่า
เอิ่มใจเย็นละเล้งลี่
อ่า
อีกสองเดือนพี่จะอายุสิบปีแล้ว เออจริงครับ อีกสองเดือนแสดงว่าเกิดหลังเราใช่ไหม เกิดวันหลังเราแต่ว่าปีอะ <laughs> แต่ว่าปีอะก่อนเรา อืมอันนี้ก็ตอบไป โอเคค่ะ <laughs> แบบรับทราบอะ เออเออถ้าตอบอันนี้ก็ก็ ถ้าทุกคนเคยโดนเราแบบทำอีโมจิอย่างนี้ใส่ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยฉันไม่สนใจนะ แบบโอเคค่ะรับทราบ <laughs> ทราบแล้วเปลี่ยน ก็จะพิมพ์อะไรมาเป็นอีโมจิแล้วก็จะตอบกลับด้วยอีโมจินะคะไม่รู้จะพิมพ์อะไร สวยมากครับ ขอบคุณค่ะท่าน ท่านใจเกเรยกกล้ามได้ไหม ต้องหาคำว่ากล้ามเวลาจะตอบกลับคนเนี้ย นี่ เออเจ๋งมาก ยกกล้ามใจเกเรใส่เอาว่าวันนี้แค่นี้นะ ให้มาตอบไหมในแส